สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ในโลกของคริปโตนะ เหรียญคริปโตนะ ก็ดูแล้วเหรียญบิตคอยขึ้นเหรียญเดียวเลย <laughs> เหรียญอื่น เดี๋ยวขอดูกาล่าหน่อย กาล่าไม่ขึ้นนะ แต่จะดูกาล่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูเทียบเหรียญนี้อ่ะ Bonk ก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวตุ่มมาดู อ่ะ ICP ICP ก็เหมือนกันกราฟเหรียญเล็กเหมือนกันเลยนะ อันนี้เหรียญใหญ่แล้วเหรียญใหญ่มันจะแบบ เหรียญใหญ่มันจะแบบจะพุ่งจะพุ่งเหรียญใหญ่แต่เหรียญเล็กมันยังไม่ขึ้นนะ มันไม่รู้เป็นไรเนี่ย เหรียญแตนก็ไม่ขึ้นเหรียญเกมก็ไม่ขึ้นเหรียญคือมันเป็นทุกเหรียญเลยนะ โอ้เซ็งจริงๆเลย ก็เดี๋ยววันนี้มันจะมีเรื่องจะบอกก็คือว่าแอดมินอ่ะจะวางแผนในเรื่องของการว่า <coughs> จะเชื่อมระหว่าง Binance อ่ะกับ binance th อ่ะ Binance ไทยอ่ะ Binance กับอ่ะกับ Binance Global อ่ะจะเชื่อมกันแล้ว เพราะว่าแอดมินจะไม่ต้องใช้มันแล้ว เพราะว่าอาจจะต้องโยกเงินเพื่อไปซื้อเพื่อไป staking อ่ะ เรียกว่าอะไรวะ staking อ่ะเอาเงินอ่ะไปใส่ไว้ในกาล่าเกมอ่ะ เพื่อให้ประมาณ4 ล้านนะ4 ล้านกาล่า แต่ในเว็บกาล่าแอดมินมี2 ล้านสองแสนแล้วไง ก็อาจจะ3.8 ล้านอ่ะ3.8 ล้านเหรียญอ่ะ3.8 ล้านเหรียญกาล่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ2-3 ล้านบาทนะประมาณเนี้ย range เนี้ยแต่แอดมินจะคิดว่าต้องใช้เงินอ่ะ แต่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะประมาณ2 ล้าน3 ล้านเนี่ย range เนี้ยคิดดูเดี๋ยวลองดูก่อน เออ อาจจะต้องเติมเข้าไปอ่ะ แล้วก็เติมเข้าไปเสร็จใช่ไหมเติมเข้าไปใน Binance ไทยก่อน แล้วเอา Binance ไทยโยกมา Binance Global แล้วเอา Binance Global อ่ะโยกไปกาล่าเกม ไปฝากไว้ในกาล่าเกมเพื่อที่จะไปขุดเหรียญ เพราะว่ากาล่าเขาออกกฎมาไงว่าต้องฝากเงินหนึ่ง node ต้องฝากเงิน1 ล้านถึงจะขุดเหรียญได้ เออแอดมินก็ อ่ะ มันจะทำอย่างนี้อ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งอ่ะ เออ แล้วพอดีเรามีกำไรอยู่TFEX พอดีไง ก็เลยโยกมาตรงนี้ก่อน โยกมาก่อน ให้มันตาม เรียกว่านะ ตามกฎเขาก่อนอ่ะ ตามเรียกว่าตามอะไรนะ เออ เงื่อนไขเขาอ่ะเขาจะเอาอะไรก็เอาเอาลองดู ลองดูสักตั้ง แต่คงไม่ได้ฝากนานหรอก ฝากพอขุดเหรียญได้ก็คงรีบๆถอนอ่ะ <laughs> คงรีบขุดได้ปุ๊บรีบมารีบมาโปะก่อน รีบโอนมา Binance ก่อน แต่ว่า เออ ไม่รู้อ่ะ คิดดูก่อน ก็คือ วันนี้ไม่แน่ใจเราก็คือจะมาบอกวิธีการนะ ง่ายๆเลยเนี่ย Binance Global ต้องอย่าเป็น Lite นะ ต้องเป็นแบบ Binance แบบ Pro อ่ะ มันแบบ Pro นี่คือแบบ Lite นี่คือแบบเน้นประหยัดเน็ตอ่ะ แล้วก็แบบดูอะไรไม่ค่อยได้อ่ะ ต้องเป็น Pro นะ Pro นี่คือแบบนี้ แบบเวอร์ชันเต็มมันอ่ะ เอออย่าเป็น Lite มันจะมีแบบสองแบบอะแบบเป็น Lite แบบเป็น Pro เอาแบบเป็น Pro นะ พอเป็น Pro เสร็จไปที่ More เลยเนี่ย เลื่อนมาล่างสุดเลยเนี่ย third party เนี่ย ง่ายๆนะ เดี๋ยวเอาใหม่ ไปที่ Home ก่อนนะ อันดับแรกแล้วก็ไปที่ More เนี่ย More แอดมินใช้ประจำเลยเพราะว่าแอดมินต้องไป earning อ่ะ ชอบใช้ More มากแล้วก็ แต่นี้เราไม่ใช้ earning ไงเราไปหน้าหลังสุดไป Other เนี่ย Other เสร็จไปเลือก Third Party แล้วก็เห็นปะมันจะมีให้เลือกใช่ไหมเราเลือก Binance TH เนี่ย Activate เนี่ย มันอ่านภาษาอังกฤษออกหรือเปล่าเนี่ย เออ มันก็คงต้อง Activate อะ Activate เสร็จ Connect ตรง Connect เนี่ยต้องระวังดีๆนะ ต้องไปปิด Binance ต้องไปสมัคร Binance ไม่ต้องสมัครก็ได้นะความจริง เพราะว่า เหมือนกับว่า อย่าเปิด Binance TH ก่อนอะต้องปิดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเปิดก่อนบางทีมันเด้งเด้งกลับมาหน้า มันเด้งไปเด้งมา <laughs> เออ ต้องปิดก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดมัน แล้วค่อยมาทำต้องแล้วเปิด Binance Global ก่อน เออ มันถึงจะมาหน้านี้ไง เออ แล้วก็กด connect อ่ะ connect มันจะมาหน้านี้นะ มันจะมาหน้านี้เห็นปะเนี่ยบางคนจะงงว่าภาษาอังกฤษหมดเลยเนี่ย แต่แอดมินอ่านออก <laughs> เนี่ยบอกว่า already have you account หรือเปล่า อันนี้แอดมินมีอยู่แล้วไง แอดมินต้องกด continue กับ don't have อะไรเงี้ย ถ้าไม่มีก็ลงทะเบียนก่อนอะไรเงี้ย ก็ทำตามมันอ่ะ เห็นปะมันก็บอกขั้นตอนเป๊ะๆเห็นปะให้ดูเห็นปะ login to Binance เนี่ย authorize อะไรเงี้ยเราทำตามมันก่อนเป๊ะๆก่อน เออทำตามเสร็จแล้วก็คงจบแล้ว แล้วคงเนี่ยง่ายๆเนี่ยเห็นว่าทำตามมันบอกอ่ะ คนที่มีบัญชี Binance อยู่แล้ว บัญชี Binance TH อยู่แล้วง่ายมากเลย เนี่ยทำตามมันสามขั้นตอนเนี่ยจบ identify หรือเปล่าแอดมินก็ทำตามมันอ่ะ อ่ะ แค่เนี้ยตัดคลิปก่อนนะ เพราะว่าแอดมินบอกแค่นี้พอ เพราะเดี๋ยวแอดมินจะต้องไปเชื่อมเองอ่ะ เพราะว่ามันก็นานแล้วนะ เออ บอกขั้นตอนแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ เพราะว่ากด continue ต่อก็คงได้แล้วอ่ะ ไม่งั้นไม่อยากทำต่อนี้เพราะเดี๋ยวนานไง ตัดคลิปก่อน